สวัสดีครับทุกคนวันนี้บอสโจมาแจกน้ำเรา
พี่จอนยังไม่ได้เลยนี่ไม่พี่จอนยังไม่ได้เลยเออเขาได้รอบสองพี่จอนยังไม่ได้สักรอบเลยงง
เขาปอมาเอาน้ำเร็วพี่จอนเอาหยิบเผื่อด้วยนะเดี๋ยวถ่ายคลิป ขอบคุณพ่อโจด้วยนะครับ
จะรับอะไรล่ะ ขอบคุณบอสโจนะคะ
ขอบคุณครับ
เครื่องดื่มค่ะร้านนี้ละบันนี
พ่อโจสวัสดีครับ
พี่ตังสวัสดี
สวัสดีครับ
เอาไป
พ่อมาแจกน้ำนะครับทุกคน <laughs> คนดัง
นี่ดาวดังทางตอตอนะเนี่ย ดาวดังทางตอตอใช่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวของหมดมึงก่อนเป็นซ้อมน้อยๆก่อนอ่าเดี๋ยวมาดูช่วงแกซ้อมน้องเข้มข้นนะครับ
คนดัง คุณพ่อโจนะครับ แล้วก็เป็นช่วงพักนะครับ เฮ้ยตกใจ
นี่ว่า
เฮ้ย
มันนี่ยังอยากกินแล้วลูก
จบเพลงยังแกใกล้เรา ใกล้จบเพลงแล้ว
ท้ายมันน่าจะแข็งเลยเตย
สวัสดีครับ เอ้ย
มันจะย้อม
พี่เตยโทรศัพท์พี่เตยเข้าหลายรอบแล้วนะ
ตัดแล้ว
สาวเตยยิ้มหวาน
ขันจมูก
เออว่ะ เอารถไปก็ได้เที่ยวเพราะว่าช่วงนี้หมอกลงตอนเช้า
อย่ามาหาชักชวนเพื่อนด็อกเตอร์
เอาก็เอาไปอยู่แล้ว
แต่ว่าพูดให้เพื่อนหมั่นล้อมแม่
ก็ไปกับไปด้วยกันสิขับรถให้กูก็ได้
ดูสมาชิกด้วยตั้งหลายคน
นั่งได้ค่ะ เพราะว่าของเราใส่รถบัสไปเนาะ คนก็ไปรถส่วนตัวไง
มันเข้าวันเดียวเองเลยล่ะเออไปวันเดียวเองนะ
ก็ใช่ ก็แค่ไปงาน ไม่ได้ขับไปรวดเดียวที่ไหนมึงคิดว่ามึงขับรถไปมึงจะไม่จอดปั๊มจอดอะไรหรอ ก็ต้องจอดเที่ยวจอดอะไร
จะเอาถุงเต็มเอาเต็มเลยอ่ะ
นี่เป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับแม่ปอกำลังมานี่
เต็มผ้าเลย
กำลังดีลงานอยู่นะจ๊ะ
เอาเต็มผ้าเลยแต่ว่าเอา
ก็ประมาณ
ใช่
ยาวประมาณนี้
เอายาวมาอีกนิดนึง
เมตรยี่สิบ
เอาสักหน่อยนิดนึงไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวมันตีหน้าเขา
กางเกงเกย์
เกมาก
กางเกงเกย์เหรอ
เกย์ไง
คืน
เราเป็นเกย์ปะยาย
คืนนี้พบเจอแม่ปอได้ที่ งานงิ้วท่าพระ
จะเป็นเกย์ไว้
จ้ะแล้วก็นอนจ้ะ
พบเจอดารา กูเห็น
เจอล่ะ
เจอก็คือเจอ
ถ้าเจออยู่หน้าเวทีทำไมเนี่ย
นมจ้ะแม่กินนมจ้ะ
ได้หรอ
ดูค่ะดู
โฆษณาสาว
กินนมมา
พบเจอได้ที่งานงิ้วท่าพระ
อะไรนะ
งานงิ้วท่าพระ
กูปอซันเราวะ
โอ้ไก่ปวด
อันนี้คำผุนเนี่ย
จะไปไหนวันนี้
คำผุนบอ
งานฟรีนะคำปุ่นน่ะ
สอดแจ้งพร้อม
แจ้งที่บอกนะ
แจ้งถามถาม
ตีสามตีสามแม่
ถามแกอยู่ว่าแจ้งไหมก็บอกว่าแจ้ง
ไปเบื้องหลัง
ประมาณกี่โมง
แต่เป็นเรื่องของการจกตา
อืมถามพี่จูนพี่จูนแจ้งไหมพี่จูนแจ้งครับ
เดี๋ยวจะไปครับ
ไปแล้วมันที่บอหอดจบไม่ยาวถ่ายหนาได้ไหม
เป็นการคุยงานนะจ๊ะ ของพ่อพ่อโจผู้ชาติเราไปอำเภออะไรนะ นาด้วงบอก
แมนไปเลยแล้วก็ว่างวัน
ไม่อำเภอนาด้วง โอ้ยซูมหน้าลืม
เลยว่างหนึ่งวัน
แต่ซูมพ่อโจ
แล้วก็มาว่างวันนึง
นาด้วงมันต้องผ่านอะไรบ้างวะ
หนองเรือหนองเรือแล้วก็ว่างสองวัน
พอเราว่างสองวัน พอเราว่างหนึ่งวันเขากลับมาขอนแก่นเราแวะนอนนู่นก่อนไหมคือหนึ่งวันหนึ่งวันเนาะนอนเลยก่อนเนาะหนึ่งวันเนาะว่าไง
เที่ยวบ้านพี่เตย
พี่เตยไปเที่ยวบ้านแกได้ไหมเนี่ย
ได้
บ้านแกอยู่อำเภออะไร
พาเขา
อ๋อผาเขาที่ผ่านมาที่มีภูเขาเนี่ยสวยๆใช่ปะเออเออเออเอารถไปก็ได้เนาะ
วันนั้นเราลัดไป
แต่เรา
เราลัดไปอะลัดไปไหน
ผาขาว
จังหวัดอะไร
เอาจังหวัดอะไร
ใกล้วังสะพุงไหม
ใกล้
จังหวัดอะไรพี่เตย
เปิดบ้านแม่บอกแม่ตีเหรอ
ไม่ไม่ถ้าไปมันก็ต้องผ่านอยู่แล้วผ่านอำเภอพี่ก่อน
จังหวัดอะไร
อ๋อพี่ปอมแปมสวัสดีจ้าน้องปอมแปม
ผักเขาแล้วก็เงียบนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขับโซ่ใหม่เหรอคะ
ใช่ เพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่มสี่เพลงทำทำใหม่สี่เพลง
แม่
ภายในระยะเวลาสองวัน
ฟินาเล่โชว์
ไปแอบเลย
ลำเพลินไอดอลโชว์
เพลงของวงปีที่แล้วใช่ไหม
เออ
ผาขาวมันจะเป็น
ใช่แล้วก็เพลงอะไรอีก
แล้วก็เพลงปิด
พี่ปิดอีก ปิดแบบ finale เหรอ
ใช่
ปิดเฉยๆโชว์ finale
ก่อนเข้าลำเรื่องหนึ่งโชว์
เรื่องหนึ่งโชว์
แล้วก็เป็นเพลงในคอนเสิร์ตเพิ่มอีกสอง ไม่รู้เพลงใคร
เพลงปอมแปมไง
ไม่ใช่เพลงดูดวิวเพลงเปิดตัวดูดวิว
ก็โจมาแล้วสำหรับคลิปนี้ขอแค่ ห้า นาทีพอนะครับทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ หนูต้องไปซ้อมต่อก่อนนะครับเอาภาพที่ภาพหน้าปกพ่อโจ โอเคครับ